สวัสดีครับวันนี้เจียวี่สัญจรนะครับพบกับผมเช่นเดิมครับเสนีอำนวยผลนะครับวันนี้มามหาสารคามนะครับอยู่ที่บ้านอะไรเดี๋ยวมาถามคุณแม่กันดีกว่านะครับคุณแม่สำรีนะครับสวัสดีครับคุณแม่ครับ
จ้าสวัสดีจ้ะ
จ้ะที่นี่บ้านอะไรแม่
บ้านหนองซ่อนจ้ะตำบลหนองซ่อนอำเภอไชยยืนจังหวัดมหาสารคาม
จ้ะ จังหวัดมหาสารคามนะครับวันนี้ได้มาเยี่ยมคุณแม่สำลีคุณแม่สำลีเนี่ยทานผลิตภัณฑ์
จ้า จ้า
จีอาร์วี นะครับกล่องเป็นกล่องที่4แล้วนะฮะคุณแม่
กล้องที่สี่แล้วจ้ะ
จ้ะคุณแม่จ๋าก่อนจะทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร จีอาร์วี ตัวเนี้ย ปัญหาสุขภาพมีอะไรบ้างจ๊ะมีเรื่องอะไร
เป็นนิ่วในไตแม่เป็นนิ่วในไตมาโดนแล้วบัดนี้กินหยัง
เป็นนิ่วในไต โดนขนาดไหนแล้วแม่
บักแบบว่าจัก10 ปีพุ่นล่ะ
โอ้
เป็น10 ปีพุ่น
จ้ะเป็นมา10 ปีแล้ว
จ้า
จ้ะแล้วที่รู้
ไปหาหมอ อันขอนแก่นเพิ่นก็นัดผ่า
อ่ะ จ้ะ
บัดนี้แม่ก็บ่ไปว่าเจ้าของไข้
จ้ะ อ่า
บ่อยากไปบ่อยากไปผ่า
จ้ะ
บัดนี้ก็เลยมากินยานี่ล่ะ
จ้ะ
ยาอัน อิหยังก่อ
อีไหน จีอาร์วี ตัวนี้แหละ
เกียเบียตัวนี้ล่ะ
จ้ะ
ว่ามันไข้กินที่แรกมันก็2-3 มื้อมันก็ปวดปวดจนว่าอันนั้นพุ่นล่ะ
จ้ะ
จนว่ามาถามมัน หลานสาวนี่แหละ
จ้ะ
เพิ่นเลยว่ากินไปต่อไปโลด
เออ
มันไล่ซื่อๆดอกว่าจั่งซี้
อ่า ครับ
ยายก็เลยกินไปได้4 มื้อ
จ้ะ
แล้วมันก็อ่อนลง
มันอ่อนลงคือมันเบาลง
จ้ะ เบาลง
4 มื้อนี่มื้อหนึ่งกินมื้อละกี่เม็ดจ๊ะ
มื้อละ4เพราะว่ายามมื้อเช้า2ยามแลง2
อ๋อวันละ4 เม็ดจ้ะพอวันที่4ก็เบาลง
จ้ะ เบาลงบ่ปวด
จ้ะ
บัดนี้แม่ก็เลยไปหาหมอคลินิกเพิ่น
จ้ะ
กินเบิดถึง4 กล่องนี่แล้วก็เลยไปหาหมอ
จ้ะ
หมออันคลินิกเพิ่นอยู่อันขอนแก่นนี่ล่ะเพิ่นมาเปิดคลินิกอยู่เชียงยืน
ค่ะ
เพิ่นก็เลยว่าไตก็ดีขึ้นนิ่วก็บ่มีนิ่วก็หมดเหลือโตน้อยนิดเดียว
โอ้ โอ้
เดี๋ยวมันก็หมดเพิ่นว่า
จ้ะ
คันกินยาต่อไปก็หมด
จ้ะ
บ่เป็นอีกแล้ว
อ๋อ
ก็เลยบ่ไปผ่า
อ๋อ แล้วตอนเนี้ยไอ้ที่ปวดมาตลอดเนี่ยหายปวดไปเลย
หายเลยบ่ปวดอีกแล้ว
จ้ะ หลังจากกิน4 กล่อง
จ้า
อาการปวดไม่มีเลย
บ่มีเฮ็ดเวียกก็ได้แล้วคุมื้อนี้ซักผ้าซักแพรเอาลูกเอาหลานจังซี้แล้วได้แล้ว
จ้ะ โอ
แต่กี้เอาบ่ได้
้ จ้ะจ้ะแม่สำลีลืมถามไปแม่สำลีอายุเท่าไหร่จ๊ะ
62
62
จ้ะ
โอ้เป็นนิ่วในไตมานานเลย
นาน
นานมากเลย
จ้ะ
โอ้ทรมานปวดมาตลอดเลยใช่ไหมจ๊ะ
ปวดตลอด
ต้องกินยา
กินยาตลอดเฮ็ดหยังก็บ่ได้
จ้ะ ทำงานไม่ได้ด้วย
บ่
โอ
คัน้เวลามันเป็นจั่งซี้มันไข้มันหนาวมันซักขึ้นมาเลย
โอ้มันหนาวมันมีอาการเป็นไข้เหรือแม่
เป็นไข้
โอ้ แล้วคิดไหมว่าถ้ากินตัวนี้แล้วมันจะหายเนี่ยเคยคิดไหมตอนแรกตอนที่กินเนี่ย
บ่คิดว่ามันสิหาย
มันไม่คิดว่าจะดีขนาดนี้นะ
จ้ะ
จ้ะ
บัดได้กินมาแล้วมันบัดดีขึ้นนี่บัดนี้
โอ้แต่3 วันแรกนี่ทรมานมากปวด
โอ้ยทรมานปวดจนว่ามาถามหลานว่าโอ้ยสิกินไปอีกบ่ล่ะมันคือเจ็บแท้
เออมันจะถูกไหมใช่ไหมไอ้ตัวเนี้ย
ถาม มันจะถูกไหมแก้วมันสิถูกบ่
จ้า
แก้วก็ว่าหลานสาวก็เลยว่าถูกอยู่ถูกอยู่กินไปโลดกินไปเรื่อยๆลองเบิ่งยาเพิ่นมันดี
จ้า จ้า จ้าโอ้หลัง3 วันไปนี่เบาลงเลยค่อยๆเบาลงเบาลงพอกินหมดกล่องที่4หายเลยทีนี้ไม่ปวดเลย
จ้า จ้า หายเลยบ่ปวดเลย
โอ้
ซักผ้าแล้วเดี๋ยวนี้เลยสำแม่เดี๋ยวนี้
ครับ ครับ
ซักเทิงผ้าห่มผ้าหยังย่อได้เลย
ทำได้เลยเนาะ
จ้า
แล้วนอนเป็นยังไงบ้างแม่
นอนก็บ่ปวด
รู้สึกไหม นอนก็ไม่ปวดนอนหลับดีไหม
จ้า หลับดี
หลับดีเนาะ
ข้าวก็กินแซ่บ
นี่แหละครับ นี่แหละครับเป็นเสียงยืนยันของแม่สำลีนะครับ
ข้าวก็กินแซ่บเลยลูก
ที่ ข้าวก็กินแซ่บด้วย
แซ่บแซ่บ <laughs> ข้าวกินแซ่บแซ่บ
<laughs> นะ กินแซ่บๆนะครับนี่แหละครับนี่เสียงของแม่สำลีนะครับยืนยันการกินผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
<laughs>
GRV นะครับ
จ้า
ก็ที่บ้านหนองซอนนะแม่เนาะ
บ้านน้องซ่อน
บ้านหนองซอนนะครับจังหวัดมหาสารคามนะครับวันนี้
บ้านน้องซ่อนตำบลหนองซอนอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคาม
จ้า จ้านี่แหละครับตัวจริงเสียงจริงของผู้ที่ทานผลิตภัณฑ์จริงๆนะครับก็เหมือนเดิมครับท่านผู้ชมครับฟังแล้วชมแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะครับแต่อันนี้ยืนยันว่าเราไม่ได้รู้จักกันจริงๆนะแม่นะวันนี้ผมมาก็เจอแม่เป็นครั้งแรกนะครับก็ได้มาสัมภาษณ์กันครั้งแรกเลยตอนนี้สัมภาษณ์กันสดๆ
<laughs> จ้า จ้า ก็หัวก็เว้าเป็นครั้งแรกนี่แหล้วหัวก็สิเห็นเนาะบ่ทันเห็นหน้าเห็นตาจักเที่ยเนาะ
นั่นนี่นะครับ
ก็ได้ยินแต่ชื่อว่ายาก็กินไปซั่นล่ะ
นั่นนี่นะครับยืนยันนะครับวันนี้ผมแล้วก็
บัดนี้มันถูกแล้วก็ว่ามันถูกตั่ว
จ้าแม่เห็นไหมแม่อยากพูดนี่ว่าดีใจมากที่มันกินแล้วมันหายแล้วมันดีใจมากเลย
<laughs> ก็ดีใจแล้วมันบ่ปวดเนาะ
นานนั่น
คันแม่นมันปวดก็
จ้า เมื่อคืนมัดหอมมัดกระเทียมด้วยนะทำงานได้แล้วนะครับเอาละครับ
จ้า โอ้ยได้มื้อละหลายร้อยแล้ว
จ้าเอาละจ้าวันนี้ก็ผมเสนียมในผลนะครับแล้วก็คุณแม่สำรีนะครับก็ต้องกราบลาพี่น้องชาวดีนอนและท่านผู้ชมท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับแล้วก็พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ
<laughs> จ้า สวัสดีจ้า <chuckles>